มาใหม่ข้อสวยครับกับเจ้า Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์คันนี้บอกเลยว่าน้อยมากครับ เพียงแค่ สามหมื่น กิโลครับ รถบ้านมือเดียวสีขาวมุกเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นมือ สอง วันนี้ผมขายเพียง แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ไฟหน้า Full แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light กระจังหน้าโครเมียมตัดสีดำเงา ไฟตัดหมอกมีมาให้ สอง จุด ล้อแม็กเดิมขอบ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสอง ของมิชลินพร้อมดิสเบรกสี่ล้อ ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ฟังก์ชันจัดเต็มพร้อมกล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุดพร้อมชุดแต่งท่อคู่ พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control หน้าจอ touch screen ออปชั่นจัดเต็ม แอร์ออโต้ดีไซน์สวย เกียร์ออโต้และเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้า เบาะหลังกว้างสภาพเหมือนใหม่ ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ฟังก์ชันจัดเต็ม Memory Seat มีมาให้ สอง จุด ฟังก์ชันล้นพร้อม LaneWatch เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ น็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดซอกในเดิม ซุ้มหัวโช้คเดิมซีลกาวอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมพร้อมสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเองครับ ซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่าง เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันเลขไมล์แท้ครับ ที่สำคัญเนี่ยคันนี้นะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า หมื่น กิโลครับ ย้ำเลยว่าเลขไมล์แท้ สามหมื่น กิโล ถ้าใครชอบสนใจอยากได้ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ให้เงินสดทันที จ่ายเงินสดถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เราให้ราคาดีไม่กดราคา โชว์รูมเราอยู่ตรงข้าม central salaya ติดถนนบรมราชชนนี มาตรฐานทันสมัยใหญ่บนที่ที่กว่า ห้า ไร่ มีรถให้เลือกกว่า สองร้อย คัน